สวัสดีครับ วันนี้นะครับเช้าวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับ มีเครื่องอัดฟางนะครับ เข้ามาใหม่สตาร์สองพันอีกสามเครื่องครับ เพราะว่าทนความเรียกร้องของ ลูกค้าหลายท่านไม่ได้นะครับคือ ต้องการ ชมสตาร์สองพันอีก อีกล็อตใหม่นะครับอีก ทางร้านได้จัดให้นะครับ ได้สั่งนำเข้ามาใหม่อีกนะครับสามเครื่องนะครับ ยังไม่มีเจ้าของจองนะครับสามเครื่องนะครับ ทำไมจะสดวันนี้ครับทุกเครื่องทำสีมาเรียบร้อยนะครับมีแต่เครื่องสวยๆทั้งนั้นครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับโทร สอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ร้านเจริญธรรมเซอร์วิสสาขาอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ทางสะดวกครับ ร้านติดอยู่กับถนนสี่เลนนะครับที่เพิ่งกำลังสร้างสาย สกลนครอำเภอนาแกครับ มาเลือกมาชมได้นะครับสนใจเครื่องไหนก็สั่งจองได้นะครับ ขอบคุณมากครับ